ว่าแต่คายอ้อเนี่ยคืออะไรฮะ นี่คือชื่อหนังไทยที่จะเข้าฉายในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ฮะ โดยครับคายอ้อเนี่ยครับเป็นคำเรียกครับในวัฒนธรรมทางอีสานครับ ซึ่งก็หมายถึงฮะสิ่งของเครื่องคารวะครับที่เขาจะจัดเตรียมขึ้นเพื่อใช้ในพิธีไหว้ครูครับหรือว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายฮะหรือที่เรียกกันว่ายกอ้อยอคาย หรือเรียกว่าตั้งคายก็ได้ครับ ซึ่งฮะก็เป็นส่วนสำคัญครับในพิธีกรรมต่างๆ ของชาวอีสานนั่นเองฮะโดยเฉพาะครับกับวิธีการนะฮะไหว้ครูบาอาจารย์ครับไม่ว่าจะเป็นครูหมอลำครูช่าง หรือว่าครูทางไสยเวทครับซึ่งหากทำผิดหรือคิดไม่ดีเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้ฮะอาจทำให้ขาดซึ่งความสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภที่จะเกิดขึ้นฮะในบางครั้งเองครับความเชื่อก็ผูกโยงไปถึงการเกิดอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตประจำวันด้วยครับ อย่างเช่นการเจ็บป่วยฮะ การค้าขายที่ไม่ดีไม่ราบรื่นครับ หรือเจอเรื่องที่เลวร้าย และก็นะครับประสบปัญหาต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ฮะ เหมือนที่จะเกิดขึ้นครับในหนังไทยเรื่องนี้ครับ เมื่อตัวละครในเรื่องอย่างชัยครับเสียชีวิตแบบปริศนาแบบน่าอนาถด้วยครับ มีข่าวลือที่ว่าครับตัวเขามีความเกี่ยวข้องกับพิธีครับ และคนที่เกี่ยวข้องครับยังคงสงสัยและตามสืบต่อครับว่าตัวชัยที่ว่านี้ครับ จากไปจากสาเหตุของคายอ้อจริง ๆ หรือเปล่าหรือจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ต้องรอชมให้ได้ครับกับหนังเรื่องนี้ฮะ